ครับต่อไปเชิญท่านสวัสดิ์ สมัครพงศ์
กราบเรียนประธานสภาที่เคารพ ผมสวัสดิ์ สมัครพงศ์ สมาชิกวุฒิสภา อยากปรึกษา ท่านประธาน เพื่อส่งไปถึงรัฐบาลในเรื่องของการความพร้อมในการเลือกตั้งท้องถิ่น ท่านรองนายกได้พูดว่าไม่มีตังค์เนี่ย ก็ทำให้เกิดวิพากษ์วิจารณ์ถึง ในทางการเมืองให้กับฝ่ายค้าน วันนี้ต้องยอมรับว่า แปดปี ขึ้นปีที่เก้าแล้ว ที่การเมืองท้องถิ่น ทุกขนาดมีความหยุดนิ่ง ไม่มีการสะพัดในเรื่องการพัฒนา โดยเฉพาะอบต.หรือเทศบาลต่างๆนั้น วันนี้ประเภทมันเหมือนน้ำไหลลงไปในบ่อ ในบ่อทำให้น้ำไม่ ไม่เหมือนกระแสน้ำในแม่น้ำลำคลองที่มีการไหลตลอด ก็อยากฝากว่า ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนข้างหน้าเนี่ย มันควรจะเลือกตั้งโดยรวดเร็ว เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจพื้นฐาน ในเรื่องของของชุมชน วันนี้ ถ้ามีการเลือกตั้งรัฐบาลต้องขอบคุณท้องถิ่นขอบคุณผู้สมัครลงเลือกตั้ง มันสามารถกระตุ้น ให้เศรษฐกิจท้องถิ่นเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยได้มีการ ขับเคลื่อนโดยที่รัฐไม่ต้องจ่ายตังค์ มีคนไปจ่ายให้ถึง ถึงการขับเคลื่อนต่างๆแล้วก็กระบวนการเลือกตั้งเนี่ยต้องยอมรับว่า มันลงไปถึง ภาคบริการภาคการ สนับสนุนในการเลือกตั้งต่างๆ เพราะฉะนั้น อยากจะฝาก ไปถึงกกต.เพื่อประกาศความพร้อมให้ชัดเจนว่า วันนี้กกต.มีความพร้อม แล้วก็บอกไปถึงมหาดไทยว่าอยากจะฝากให้มหาดไทยประกาศความพร้อมได้เลย ผมคิดว่าการเลือกตั้งสสกับสวใช้เงินไป สามพัน กว่าล้านเนี่ย การเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมันมีงบอยู่สองส่วนคือส่วนที่เป็นของท้องถิ่น กับส่วนที่สนับสนุนจากมหาดไทย จากกกต.นี่คือสิ่งที่จะช่วยรัฐบาลได้อีกแรงหนึ่งในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากในการที่จะกระตุ้นให้มีการเคลื่อนไหวทั้งระดับบนระดับล่างท้องถิ่นทุกขนาดก็จะมีการเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้น การตอบว่าไม่มีตังหรือตังไม่พออันนี้เป็นการตอบที่ที่ ที่ ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่มันอยากฝากถึงรัฐบาล ให้ประกาศความพร้อม ในหลังโควิดได้เลยเพื่อจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอีกทางหนึ่งขอบคุณครับท่าน
ครับ